อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะหญิงก็จะพามาชมรถยนต์ที่เป็นรถครอบครัวฮุนไดเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เนี่ยคันนี้นะคะเป็นสียอดนิยมเลยก็คือเป็นสีขาวนะคะ คันนี้เองเนี่ยเป็นโฉมตรงรุ่นเลยนะคะ ก็คือ Hyundai Grand Starex Premium ปี 2016 นะคะ เป็นตัวของหน้ากระจังตั้งแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยนอกจากมาที่เป็นสียอดนิยมแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้านะคะ ที่จะมาจากศูนย์เลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นประวัติแท้นะคะ แล้วก็เช็คศูนย์ตลอดเหมือนเดิมนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยเบาะมิกกี้เมาส์แล้วนะคะ คันนี้จะไม่มีในส่วนของตัวคอนโซลช่องตรงกลางนะคะ คันนี้เองนะคะ ประตูไฟฟ้าเนี่ยจะมีทั้ง2ด้านนะคะ ตัวเบาะเองเนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้ง2ตัวคู่หน้าเลยนะคะ ก็คือเบาะไฟฟ้าสเปคของจากศูนย์เนี่ยก็คือจะปรับเอนได้ในส่วนของตัวพนักพิงนะคะ แล้วก็ที่วางเท้านะคะ มาดูออปชันด้านหน้ากันนิดนึงนะคะว่าคันนี้มีอะไรมาให้บ้าง นี่เลยค่ะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นตัวแอร์อัตโนมัติแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สวิตช์ประตูไฟฟ้าเนี่ยมีทั้งซ้ายและขวานะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กว่าๆนะคะ นี่เลยค่ะ 130,000 กว่าๆนะคะ คันนี้เป็นประวัติแท้นะคะ นี่เลย ไมล์แท้มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะมาครบหมดแล้วนะคะ มีทั้งระบบนำทางนะคะ แล้วก็สามารถสตรีมมิ่งผ่านบลูทูธผ่าน iPod ได้หมดเลยนะคะ พร้อมด้วยกล้องถอยหลังมาครบแบบเต็มๆแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ใครเอาไปใช้ก็สามารถไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลย ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเวลาเราขับขี่เนี่ยจะทำให้ขับขี่ยากนะคะ ตัวกล้องเองเนี่ยก็คือจะเห็นเป็นทรง 380 องศา กล้องรอบคันเลยนะคะ นี่เลย ออปชันมาแบบครบมากๆ ตัวจอ Navigator นะคะ เอกสารครบหมดเลย แล้วก็ตัวสวิตช์เองเนี่ยก็คือตัวประตูไฟฟ้านะคะ ก็คือเปิดได้ทั้งในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีกุญแจนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวกุญแจเองเนี่ยก็จะมาแบบนี้นะคะ ครบ 2 ชุดเลย นี่นะคะ กุญแจมาแบบนี้ครบทั้ง 2 ชุดนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่นะคะ ต้องรีบมาจับจองเลยนะคะ สีขาวเนี่ยต้องบอกว่า เป็นสียอดนิยมที่คนที่หลาย ๆ ท่านกำลังมองหาอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถยนต์ฮุนไดเนี่ยต้องแวะมาที่ร้านเราเลยนะคะ ตอนนี้รถยนต์ฮุนไดในร้านเราเนี่ยมีให้คุณลูกค้าเลือกกว่า 10 คันนะคะ แล้วทุกคันเนี่ยเป็นโฉมใหม่ๆทั้งนั้นนะคะ สภาพป้ายแดงทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราไปชมกันคันถัดไปนะคะ ว่าหญิงจะพาไปชมคันไหน อย่าลืมนะคะนึกถึงรถยนต์ฮุนไดสภาพสวยต้องอย่าลืมแวะเข้ามาที่ร้านเรานะคะ 19 โพธิ์ศรีทองค่ะ วันนี้หญิงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ